นะครับ
มาหรือยัง
มาแล้วนี่เจ้าของวันเกิดมาแล้วครับ
ของวันเกิดใส่แล้วควักรถไอ้ข่อยยังไงโอ้ยเดี๋ยวของตัวจริงไม่ใส่ตัวจริง
เอานี่เจ้าของวันเกิดอยู่นี่
คุณธนากรไหม
นี่แหละคนจ่ายเงินเท่านั้นน่ะ
คนนี้คนเขาที่ผมอยู่ตอนผมมาเป็นบ้าบอ
โอ้ยบักโง่เอ้ยจะเป็นมึงโง่เนาะนี่เจ้าของวันเกิดนั่นน่ะ
เอา โมเมนต์ยากบ่
โอ้แม่น
โอ้ยขอโทษครับคุณ
โอ้โหควยเอ้ย
โอ้ยจ้างกันเนาะ
ขอโทษด้วยนะครับผมน้องผมควรหน้าหีครับผมแต่ผมก็หน้าหีกว่ามันครับ ในวาระดิถีคล้ายวันเกิดสิ่งประเสริฐขอให้มีแต่ตัวพี่จ้างนักร้องกี่ครั้งหรือกี่ทีขอให้มีผมอยู่ในลิสต์ตลอดเลย
ณวันนี้เป็นวันเกิดของพี่ธนากร
ถึงแม้ผม
ให้ได้มีคู่นอนอย่าเศร้าหมอง
ครับ
ขอให้ชีวิตพบเจอแต่คู่ครอง จ้างเบิ้ลกล้องตลอดปีตลอดไป
ถึงแม้ว่าผมสองคนไม่ดังมาก
ถึงวันนี้ แต่ไม่ลำบากเจ้าภาพ
แต่ว่าผมเป็นโอ้ยบักคุยให้กูว่าอย่างนั้น ขอโทษครับขอโทษครับ
เอาก่อนแต่
ถึงแม้ผมสองคนไม่ดังมาก แต่ผมมีขี้กากและทั้งสอง คาเนเทนทาที่ล่องหำไม่เป็นรอง เบิ้ลได้ไงเป็นคนพรีเซนเตอร์ยาขี้กากเอ่ย ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่เคารพนับถือนะครับปกปักรักษาพี่ชายให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ เปิดร้านสวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้ให้พี่น้องแฟนเพลงได้มาสนุกสนานกันตลอดไปตลอดไปนะครับ
เวลาเปิดร้านช่วยขายโคโลนให้ลูกค้าด้วยเหม็นขีดตะแน่
ครับผม ลูกค้าหลายท่านถึงแม้จะสวยแต่ก็เหม็นมากเลยนะครับผม ครับผม
เอาเพลงช้าๆให้เขาก่อนแต่งเป็นแต่สด
ได้เลยครับ
สี่บาร์สี่บาร์ช้าๆ
คุณก่อนเลยเรื่องพี่ก่อน
เอาเพลงแบบอีสานหน่อยสี่ห้อง
จึงดึกจึงดึก
อีสานอีสานนะ
ไอ้ก่อนเนาะ
เนี่ย
เดี๋ยวเราปวดมือแล้ว ชื่อกรพี่กรครับผม ในวันนี้ เป็นวันเกิดของพี่ กรจะกินจะหลับจะนอนขอให้พี่กรโดนเย็ดทุกวัน ร่างกายแข็งแรงทำตั้งแข็งแข็งแทงทุกวัน ขอให้พี่กรได้นอนฝันได้เห็นกันทุกวันสุขใจ
Happy birthday เด้ออ้ายก่อนขอให้อ้ายมีคู่นอนอยู่ร่วมกันนานตลอดไป วันนี้ก้องเมียมา คงควงใครไปบ่ ไว้ พี่กรจำให้ผมได้ไหม ผมนอนคนเดียวห้อง 304
ห้องนอนก็ใหญ่พี่กรจัดให้ ไม่อายใคร มีบ่อน้ำร้อนสะใจ อยากเอาผู้หญิงเข้าไป ซี้ใส่หลังห้อง
แต่ว่าวันนี้เขามากับผัว ผมเลยเว้าอ่อน อยากจะกราบขอบคุณพี่กร ถ้าไม่ได้ในร้าน ผมขอ 1,500
Happy birthday to you.